เกือบ6 เดือนตั้งแต่เมษา
รอบรุนแรงหน่อย ตั้งปีน้ำท่วมมา54ก็ไม่ใช่สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำโบราณเลย เพราะน้ำจะไม่มันเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนมากก็จะใช้กะทิบางทีก็นมสดราด ไม่โปรโมทก็คนก็เยอะอยู่ <laughs> ก็ช่วง5 โมงไปแล้ว5 โมงเช้าไปยันเที่ยงแล้วก็บ่ายๆส่วนมากมาทางบัวทองก็มากรุงเทพ วัดจุฬาอ่างทองป่าโมกมา
ผมมาจากกรุงเทพก็มา
เอาน้ำตกมา
ตกครับ
เกือบ6 เดือนตั้งแต่เมษา
รอบรุนแรงหน่อย ใช่
แล้วก็จันทร์อังคารมีหมูตก3 ถุง
ตั้ง
แต่นี่เขาเอามาเชื่อม
ปีน้ำท่วมมา54
อ่ะ เนื้อหมู เอาเนื้อ
ต้มยำต้มจืด มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
แต่เราแยกหม้อใช่ไหม
ก็แยก นี่แห้งเนื้อใช่ไหม
แห้งเนื้อ
หมูหมักก็ไม่ใช่สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำโบราณเลย ไม่ใช่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะน้ำจะไม่ มันจะไม่มันเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนมากก็จะใช้กะทิ
อืม
บางทีก็นมสดราดเนี่ยเส้นไหนเส้นหมี่เนื้อ
เนื้อ
ไม่โปรโมทก็คนก็เยอะอยู่
ใช่ไหม
พิเศษก็30ธรรมดาก็25 20มีหลายละ
ขนาดธรรมดา
ธรรมดาและพิเศษแล้วก็มีพิเศษอีก ก็ช่วง5 โมงไปแล้ว5 โมงเช้าไปยันเที่ยง แล้วก็บ่ายๆส่วนมากมาบางแต่ก่อนนี้ยังไม่หยุดเลยก็มาทางบัวทองก็มากรุงเทพ
มาจากไหนกันน่ะ
วัดจุฬาอ่างทองป่าโมกมา
ผมมาจากกรุงเทพก็มา
ทางบางบัวทอง
หรือเปล่า
นั่นแหละเขามาเขาอยุธยาเขาแวะมาอันนี้พอรู้ติดใจก็มาบ่อย
น้ำซุป
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางทีก็เนื้อบางทีก็หมูไม่แน่ วัดตูม
ตรงนี้คือวัดตูมเลยเหรอ
ว่า หยุดจันทร์อังคารแต่ก่อนนี้หยุดวันจันทร์วันเดียวตอนนี้ไปผ่าหลังผ่าเข่าเลยหมอวันอังคารแล้วก็หยุด2 วันเลย6 โมงเช้ายันบ่าย 2พอไปตลาดตี 2
เหรอ ไปเองเลยเหรอ
ขับรถไปเองแล้วป้าเขาเดินซื้อ